สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น ครอบครัวช็อกไฮโซคนดังเสียชีวิตกระทันหัน ทำหลายคนช็อกไปตามๆกัน เมื่อล่าสุดวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกหก สื่อต่างประเทศได้รายงานว่าไฮโซคนดัง แอนนาเซอร์ ได้เสียชีวิตกระทันหันในวัย หกสิบสอง ปี ครอบครัวเธอระบุแถลงว่าเราเสียใจที่ต้องประกาศว่าแอนนาเซอร์ คุณแม่ที่รัก คุณย่าที่รัก ดวงดาวที่มีเสน่ห์ และแสงแดดที่เจิดจ้าที่สุดของเรา เสียชีวิตแล้วด้วยวัย หกสิบสอง ปีจากโรคหลอดเลือดสมอง และแอนนา บทชีวิตมากมาย แก่แล้วยังจริงจังกับชีวิตมากเกินไป และมีความสุขกับสิ่งที่ได้เจอ ผลกระทบที่เธอมีต่อชีวิตจะถูกคิดถึงเธอตลอดไป แต่ไม่เคยลืม แอนนาเซอร์ เป็นที่รู้จักในวงกว้างเมื่อได้ปรากฏตัวในรายการดังรายการหนึ่งที่เป็นเรียลลิตี้ใน Netflix ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยรายงานดังกล่าวพาผู้ชมไปรู้จักเหล่าอภิมหาเศรษฐี เชื้อสายเอเชีย ในสังคมไฮโซของลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Tini ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ